สดีค่ะดิฉันนางสาวปัทมานบุญปาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชนีกิรติสิริ
วันนี้พวกเราสองคนจะมานำเสนอ เรื่องจรรยาบรรณวิชาชีพการโรงแรมและการท่องเที่ยวค่ะ 1. สร้างความประทับใจครั้งแรกจากแขกทุกคน 2. เสนอความช่วยเหลือแก่แขกก่อนที่จะร้องขอ 3. การเรียกแขกโดยขานชื่อเรียกแขก ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความภาคภูมิใจ 5. ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความไม่ประมาท
พนักงานที่ดีต้องอดทนยิ้มเสมอเมื่อถูกแขกบ่น 7. ดูแลรักษาที่ทำงานให้สะอาด 8. พึงระลึกเสมอว่าจะปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 9. ดูแลรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ด้วยความระมัดระวัง 10. ปฏิบัติหน้าที่ต่อแขกที่มาพักและที่เข้ามาติดต่อธุระด้วยความเต็มใจ เราสองคนขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ